โดยหลักแล้วเวลาที่ผู้รับเหมาต้องมาทำถนนเนี่ยเขาจะมีกฎกระทรวงนะคะที่กำหนดมาตรฐานในเรื่องของวิธีการเพื่อความปลอดภัยในขณะที่มีการปรับปรุงท้องถนน หรือแม้กระทั่งการก่อสร้างใดๆก็ตามนะคะซึ่งก็จะมีกฎกระทรวงที่บังคับไว้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถบนท้องถนนแล้วได้รับอุบัติเหตุนะคะซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยที่มีประเด็นกันก็คือเวลามีการก่อสร้างถนนแล้วได้รับอุบัติเหตุจากการก่อสร้างจะสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากใครได้บ้างนะคะวันนี้ดาวจะไม่คำตอบแต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหานะคะดาวก็ต้องขอให้เพื่อนๆเช่นเคยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับต้นคลิปที่ดาวพูดไว้นะคะเป็นกรณีที่เรามักจะพบเจอเวลาที่มันมีการก่อสร้างบนท้องถนนนะเช่นอาจจะมีการทำถนนลาดยางอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าเขามีการลอกหน้าถนนลอกพวกยางมะตอยอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะคะทำให้ผิวถนนนี้มีความขรุขระหรือแม้กระทั่งซ่อมท่อหรือว่าทำตะแกรงขึ้นมาสูงกว่าพื้นผิวถนนโดยปกติอย่างเงี้ยคราวนี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าแล้วคนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะเขาสามารถฟ้องร้องใครได้บ้างวันนี้เรามาให้คำตอบในประเด็นนี้ว่าในเรื่องของการทำถนนนะคะโดยหลักแล้วเวลาที่ผู้รับเหมาต้องมาทำถนนเนี่ยเขาจะมีกฎกระทรวงนะคะที่กำหนดมาตรฐานในเรื่องของวิธีการเพื่อความปลอดภัยในขณะที่มีการปรับปรุงท้องถนนหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างใดๆก็ตามนะคะซึ่งก็จะมีกฎกระทรวงที่บังคับไว้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการหนึ่งวางป้ายสองต้องให้แสงสว่างสามต้องมีป้ายก่อนที่จะถึงบริเวณก่อสร้างว่าทางข้างหน้าอยู่ระหว่างก่อสร้างอย่างนี้นะคะพอไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็ต้องมีแสงสว่างเพียงพอให้รู้ว่าบนท้องถนนเนี่ยอาจจะมีแท่น barrier ขวางอยู่อย่างเงี้ยนะคะคือจะต้องมีไฟถ้าหาว่าคุณก็คือผู้ที่รับเหมาหรือว่าทางหลวงเนี่ยไม่ได้ดำเนินการตามกระบวนการตามกฎกระทรวงที่ว่านั้นเขาก็จะเป็นบุคคลที่จะต้องรับผิดในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นนะคะมันก็จะมีฎีกานะคะที่เราศึกษามาก็คือฎีกาที่มันมีเรื่องของการทำปรับปรุงถนนแล้วในการปรับปรุงถนนเนี่ยมันก็มีฝุ่นฟุ้งเลยเพราะว่ามันเป็นถนนที่คล้ายๆกับว่าถ้าเพื่อนๆเคยขับรถผ่านบริเวณที่มีการปรับปรุงถนนเนี่ยมันจะทำให้มันมีฝุ่นคลุ้งขึ้นมาเพราะว่าเขาจะต้องขุดแล้วมีการถมดินใช่ไหมคะเพื่อให้มันแน่นแต่คราวนี้ฎีกาเนี้ยนะคะมันเป็นกรณีที่มันมี บุคคลหนึ่งอะนะคะก็คือมันเป็นคล้ายๆกับถนนเลนสวนทางกันจราจรแบบซ้ายขวานะคะขับสามารถขับสวนกันไปได้แล้วตัวผู้ที่กระทำความผิดก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขับรถแซงรถของคนอื่นขึ้นมาซึ่งตอนที่ขับแซงเนี่ยด้วยความที่ฝุ่นนะคะมันคลุ้งเพราะว่าตัวผู้ที่จัดทำถนนเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยไม่ยอมรดน้ำให้ถนนมันเปียกชุ่มเพื่อไม่ให้มันมีฝุ่นคลุ้งพอฝุ่นมันคลุ้งเยอะทำให้คนนั้นนะขับแซงรถอีกคันขึ้นมาแล้วมองไม่เห็นรถของโจทก์ค่ะพอมองไม่เห็นรถของโจทก์ก็เลยทำให้ชนกับโจทก์ซึ่งกำลังใช้เส้นทางเดินรถปกติของตัวเองได้รับอันตรายในฎีกาเรื่องนี้นะคะผู้ที่ต้องรับผิดก็คือคนที่ขับรถแซงขึ้นมานั้นคือเป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้บุคคลหนึ่งได้รับอันตรายนะคะไม่ว่าจะทรัพย์สินหรือสาหัสยังไงก็ไม่ทราบแหละในฎีกานั้นนะคะแต่อันนั้นก็คือเป็นความผิดในส่วนของการกระทำแล้วนอกจากคนที่ขับรถขึ้นมาผู้ที่ต้องรับผิดด้วยนะคะก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างที่ทำถนนบริเวณนั้นค่ะฎีกานี้ให้หลักไว้เลยว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นติดป้ายไม่ว่าจะเป็นรดน้ำฎีกานี้จำเลยสู้ว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำเพราะว่าการรดน้ำนี่เพียงแค่ให้ถนนมันแน่นแต่ว่าฎีกาเนี่ยวางหลักไว้เลยว่าการรดน้ำนั้นน่ะจะทำให้พื้นดินนะคะมันไม่มีฝุ่นแล้วมันจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับรถของผู้ที่ใช้ถนนเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นรถอีกฝั่งได้ซึ่งกรณีเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่รถที่สวนทางมันมองไม่เห็นเพราะว่าฝุ่นมันคลุ้งดังนั้นผู้ที่ทำถนนในเคสนี้ก็เลยจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมรับผิดด้วยดาวก็จะสรุปเลยนะคะว่าถ้าหากว่ามันเป็นกรณีที่เราใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนถ้าหากว่ามีการก่อสร้างอยู่มีการปรับปรุงถนนอยู่มันเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาที่จะต้องมีป้ายมีไฟส่องสว่างบริเวณให้มันรู้ว่าตรงนั้นจะต้องชะลอความเร็วตรงนั้นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นหน้าที่ของเขาโดยแท้ที่จะต้องทำทุกกระบวนการเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุดังนั้นถ้าเพื่อนๆเกิดขับรถไปแล้วไอ้ตะแกรงที่ดาวพูดมาต้นคลิปเลยตะแกรงอยู่สูงกว่าพื้นผิวถนนคุณไม่ได้มีป้ายเตือนไม่ได้มีอะไรเลยแล้วเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุจากที่เราไปขับชนตะแกรงแล้วล้มเขาก็ต้องมีส่วนรับผิดค่ะเราก็สามารถที่จะฟ้องหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในบริเวณนั้นได้สรุปง่ายๆก็คือว่าเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้ค่ะโดยเราก็ดูแหละว่าใครที่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบบ้างคลิปนี้นะคะดาวจะให้ความรู้ในเรื่องนี้แต่คลิปต่อไปนะคะดาวจะให้ความรู้กับเพื่อนๆว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุกรณีที่เพื่อนๆได้รับอันตรายจากการใช้ ถนนสาธารณะเพื่อนๆจะทำยังไงนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการก่อสร้างแล้วเพื่อนๆเกิดได้รับอุบัติเหตุเนี่ยจะมีวิธีการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ คลิปหน้าเราจะมาพูดกันเรื่องนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ถ้าได้แล้วก็ห้ามลืมเลยนะคะ ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน หรือทักเข้ามาสอบถามข้อข้องใจเบื้องต้นทางด้านกฎหมายที่เพจได้ หรือโทรมานัดปรึกษาดาวที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่ดาวอยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็คือช่อง Modern Law Academy นะคะอันนี้เป็นช่องใหม่ของเรานะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตราต่างๆ ของทางด้านกฎหมายเลยเหมาะมากสำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่เรียนกฎหมายนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ